แจกเงินรอบใหม่ล่าสุด รับสูงสุดคนละ 2,400 บาท เปิดลงทะเบียนพรุ่งนี้พร้อมกันทั่วประเทศใครอยากได้รีบฟังด่วนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร โครงการแจกเงินช่วยเหลือประชาชนล่าสุดประจำวันนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะสำหรับคนที่รอลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสวันจันทร์นี้แล้วนะคะ จันทร์ที่ 20 ตุลาคม 68 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งคนเก่าและคนใหม่คุณต้องแย่งกันนะคะ เพราะเขาให้แค่ 20 ล้านสิทธิ์ เริ่ม 6 โมงเช้าเป็นต้นไป ก็ต้องไปแข่งกันหน่อยนะคะ ได้ 2,000 บาทสำหรับคนทั่วไป ได้ 2,400 บาทสำหรับคนที่อยู่ในระบบภาษีค่ะ โดยคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์ จะสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 ค่ะ ทวนความจำนิดนึงนะคะว่า ถ้าจะลงทะเบียน คุณจะต้องมีความพร้อมอะไรบ้างนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ ก็คือสามารถลงได้ทุกคนที่มีสัญชาติไทย อายุ 16 ปีขึ้นไป และจะต้องเป็น 16 ปีบริบูรณ์ณวันที่ 20 ตุลาคม วันที่เปิดลงทะเบียนด้วยนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนี่ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ คุณจะต้องมีแอปเป๋าตังในมือถือ และจะต้องเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด รีบไปอัปเดตด่วนเลยนะคะ และที่สำคัญเลย พอสมัครแอปเป๋าตังไปแล้ว ขอให้เปิดใช้งาน G Wallet ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ จะมีข้อเสียเปรียบกันเล็กน้อยนะคะสำหรับคนเก่า พอคุณอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้ว วันที่ 20 ตุลาคม 68 เวลา 6 นาฬิกา คุณก็กดไปที่เป๋าตัง G Wallet แล้วกดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสเพราะคุณมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้คุณกดยืนยันและลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ มันก็จะแจ้งผลทันทีนะคะสำหรับคนเก่าค่ะ ส่วนคนใหม่ที่ยังไม่เคยใช้โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสล่าสุด ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เข้าไปที่เป๋าตัง G Wallet กดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสกดยืนยันการสมัครลงทะเบียน แล้วก็ทำตามขั้นตอนให้เสร็จนะคะ จากนั้นให้รอ SMS แจ้งผลภายใน 3 วัน อาจจะแจ้งผลมาทางเป๋าตังหรือ SMS ก็ได้ค่ะ และหากคุณได้รับ SMS แจ้งว่าได้รับสิทธิ์ ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 31 ธันวาคม 68 และตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ คุณจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรก ก่อน 23 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 นะคะ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากโครงการค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ โครงการคนละครึ่งพลัสเปิดลงทะเบียน เริ่มวันที่ 20 ตุลาคม 68 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป จำกัดอยู่ที่ 20 ล้านสิทธิ์นะคะ ใครที่กำลังรอลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ในตอนนี้ คือแอดมินจะบอกว่างานนี้ใครเร็วใครได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เตรียมตัวไว้ให้พร้อมกันด้วยนะคะ ถึงวันเปิดลงทะเบียน จะได้ลงทะเบียนได้ทันเวลา เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวคุณเองค่ะ